รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โอ้ว่าพระองค์เอ๋ยพระทรงเดช ไชยเชษฐ์หยุด ยั้ง เอ๋ย ฟังเมีย ก่อน พระจะให้ห้ำหัน บันทอนไม่อาลัยอาวรณ์ หรืออย่างไร พระฟังความข้างเดียว มาเกลียวกรอด มาลงโทษเมียรัก เอ๋ย ให้ตักใส มีปัญญาน่าจะสังเกต ถึงเลสใน ลูกคน เป็น
นางจำปาทองเป็นพระราชธิดาของท้าวอภัยนุราชแห่งเจ้าเมืองเวสาลี มีนางแมวเป็นพระพี่เลี้ยงผู้ซื่อสัตย์คอยดูแลอยู่ข้างกายเสมอมา
วันนี้อากาศดีจังเลยนะเพคะองค์หญิง ใช่ เซลฟี่สักรูปดิคะ3 2 1ตรงนี้แสงไม่ดีเลยอะไปถ่ายตรงนู้นดีกว่าเพคะ
ไปสิ
นั่นอะไรแบบๆเพคะองค์หญิง
นั่นไง เจ้าเห็นเหมือนกับข้าหรือไม่
นั่นมันไข่จระเข้นี่เพคะองค์หญิงทำไมมาอยู่ตรงนี้ล่ะเพคะ
นางแมวข้ารู้สึกเอ็นดูเหลือเกิน
งั้นเก็บไปเลี้ยงดีกว่านะนางแมว จะดีเหรอเพคะองค์หญิง อย่าดีกว่าเพคะองค์หญิง องค์หญิง อาหญิง
เจ้าจระเข้ของข้า เจ้าต้องสัญญากับข้าก่อนว่าเจ้าจะไม่ทำร้ายผู้อื่น
ขอบคุณท่านมากที่เก็บข้ามาเลี้ยง ข้าจะทำตามที่ท่านบอก
งั้นเดี๋ยวข้าออกไปนอกวังก่อน เจ้าอยู่แต่ในวังนี่แหละ เดี๋ยวคนอื่นจะตกใจเจ้าหมด
ข้าสัญญาว่าจะไม่ออกไปไหน เราแอบอยู่นะ ตอนนี้ไม่มีใครเห็นเราแน่เลย ตอนนี้เราแอบอยู่ อยู่แต่ในวังน่าเบื่อจะตาย ออกไปเดินเล่นข้างนอกดีกว่า
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ข้าเรียกเจ้ามาวันนี้เรื่องอะไร
เพคะเป็นความผิดของลูกเองที่ลูกดูแลสัตว์เลี้ยงของลูกไม่ดี ท่านพ่อโปรดยกโทษให้ลูกนะเพคะ
ก็ได้
ขอบพระทัยเพคะท่านพ่อ
เจ้าจงออกไปจากวังข้าซะ
ท่านพ่อ
เพื่อชดใช้ความผิดพลาดครั้งนี้ เจ้าหวังว่าเจ้าจงเข้าใจนะ
ก็ได้เพคะเพื่อชดเชยความผิดของลูก
เมื่อนางจำปาทองและนางแมวโดนไล่ออกจากวังก็ได้เดินเข้าไปในป่า และได้พึ่งใบบุญของท่านฤาษีที่บำเพ็ญบุญบารมีในป่าแห่งนี้
เมื่อเจ้าไม่มีที่ไป ก็จงอยู่ที่นี่ไปเสียก่อน
ข้าขอบคุณท่านฤาษีมากเจ้าค่ะ ที่ให้ที่อยู่ข้ากับองค์หญิง องค์หญิงแล้วรอดตายแล้วนะเพคะ
ข้าขอบใจเจ้ามากนะพี่เลี้ยงของข้า
เอาเถอะ ข้าเป็นผู้ทรงศีล ข้าก็ย่อมให้ความเมตตากับสัตว์โลกผู้ยากลำบาก
โหน เมื่อคืนข้าฝันเห็นถึงยักษ์ตนหนึ่งออกไปจากป่า ยักษ์ตรงนั้นน่ะ นำดอกจำปาทองที่มีสีเหลืองอร่ามดั่งทองคำ มาถวายข้า
ท้าวสิงหน ข้าทำนายว่าท่านจะได้รับพระธิดาขอรับ
กระผมได้ยินมาว่ามีพระธิดาจากเมืองเวสาลีมาประทับอยู่ในป่าใหญ่ พระองค์ใช่พระธิดาจำปาทองใช่หรือไม่ขอรับ
พูดมางั้นเป็นความจริงหรือ
จริงขอรับ
ดีละคุณเทียบ พรุ่งนี้เจ้าไปหานางจำปาทองกับข้า
องค์หญิงเพคะ องค์หญิง มีขบวนเสด็จมาทางเราเพคะ
วอกแวงอะไรกันนางแมวเจ้าอย่าตื่นเต้นไปนักเลย
องค์หญิงเพคะมีขโมยเสด็จมาอยู่ที่หน้ากระท่อมเราแล้วเพคะ
ไหนขอข้าดูหน่อยสิเผื่อเขามีเรื่องอะไรให้เราช่วยได้บ้าง
ข้าชื่อนนทยักษ์ มาจากเมืองสิงหนของท่านท้าวสิงหน ท่านใช่องค์หญิงจำปาทองใช่หรือไม่ขอรับ
เจ้ามีธุระอันใดกับหญิงของข้า
พอเถอะนางแมว ข้านี่แหละองค์หญิงจำปาทอง ถ้ามีเรื่องอันใดกับเราหรือ
ท้าวสิงหนของข้าจะมาขอรับองค์หญิงเป็นพระธิดาขอรับ
ข้านี่แหละท้าวสิงหน เจ้าจะมาเป็นราชธิดาของข้าได้หรือไม่
ข้าขอบพระทัยท่านมาก แต่เหตุอันใดที่ทำให้ท่านตัดสินพระทัยเช่นนี้
เรื่องมันมาจากความฝันของข้า ที่ฝันเห็นดอกจำปาสีทอง
เมื่อท้าวสิงหลได้รับนางจำปาทองเป็นพระราชธิดา ก็ทรงพระราชทานนามใหม่ให้ว่า นางสุวิญชา พระไชยเชษฐ์เป็นโอรสของเมืองเหมันต์ พระองค์มีสนมอยู่7 คน วันหนึ่ง พระองค์เสด็จประพาสป่าและหลงทางเข้าไปในสวนของเมืองสิงหลพร้อมกับพระพี่เลี้ยง
นี่เราอยู่ไหนกันแล้วเนี่ย มึงเดินมั่วจะหลงแล้วสิ
ก็ผมขอโทษนะขอรับ เดี๋ยวกระผมจะลองไปถามชาวบ้านแถวนี้ดูให้นะขอรับ
ได้ข้าจะไปหาเหมือนกันงั้นแยกกันไปแล้วกัน นั่นผู้ใดหรือ เข้าไปถามทางดีกว่า แม่นาง จะบอกข้าได้หรือไม่ว่าที่นี่คือที่ใด
ที่นี่คือเมืองสิงหนและข้าเป็นพระธิดาของกษัตริย์เมืองนี้ และท่านเป็นใครถึงได้หลงมาเมืองแห่งนี้
ข้ามีนามว่าไชยเชษฐ์ เป็นบุตรแห่งเมืองเหมัน และเจ้าอ่ะชื่อว่าอะไร
ข้ามีชื่อว่านางสุวิชา ในเมื่อท่านตกอยู่ในที่ลำบาก ข้าก็จะทูลขอ ท่านพ่อของข้าให้เผื่อท่านพ่อจะช่วยท่านได้บ้าง
ใจเจ้างามเหมือนหน้าตายิ่งนัก
ข้าได้ยินเรื่องของเจ้าจากสุวินชาลูกของข้าแล้ว เจ้าจะอยู่ที่นี่ก่อนก็ได้นะ ที่นี่มีห้องให้พักเยอะแยะเลย แล้วก็คิดหาวิธีกลับเอาทีหลังก็ได้
ท่านมีความเมตตายิ่งนัก ท่านท้าวสิงหน ข้าจะขออยู่รับใช้ทดแทนพระคุณของท่าน
เราได้ยินมาว่าธิดาของท้าวเมืองสิงหนงดงามยิ่งนัก นี่ท่านทูตของเรา เราอยากได้เชยชมความงามของ ธิดาของเมืองสิงหน และได้อภิเษกสมรสกับนาง ท่านจะจัดการให้เราได้ไหม
พระองค์ประสงค์สิ่งใด กระหม่อมจะหาให้ขอรับ กราบบังคมทูลฝ่าบาท กระผมคือทูตของท้าววรรณพักตร์ที่ส่งตัวมาขอพระธิดาสุวิชา
ข้าคงจะตัดสินใจแทนลูกของข้าไม่ได้ เจ้าคิดไงบ้างล่ะที่ดาของข้า
ไม่นะเพคะท่านพ่อ ลูกไม่ได้รักเขา
อย่างนั้นคงไม่ได้ท่านพูด ท่านกลับไปบอกเจ้านายของท่านเถอะว่ากลับเมืองของท่านไปซะ
ขอรับ กระผมคือทูตของท้าววรรณพักตร์ที่ส่งตัวมาขอพระธิดาสุวิชา
ข้าผิดหวังกับคำที่ธิดาของท่านพูดยิ่งนัก ท่านเจ้าเมืองสิงหนยักษ์
ท่านกลับพูดของท่านน่ะ กลับเมืองของท่านไปเถอะ
เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว ข้าคงต้องประกาศศึก ให้รู้ถึงความยิ่งใหญ่ของข้า
เมื่อมีข้าศึกยกทัพมา พระไชยเชษฐ์ชนะ ท้าวสิงหนยักษ์จึงยกนางสุวิชชาให้เป็นพระชายาของพระไชยเชษฐ์ พระไชยเชษฐ์จึงได้อภิเษกกับนางสุวิชชา และพานางสุวิชชากลับเมืองเหมันต์ เธอดูสิ ท่านพี่พาใครมาด้วยก็ไม่รู้
นั่นสิ หน้าตานางช่างจืดชืดยิ่งนัก
ท่านพี่พาใครมาเหรอเพคะ
หรือว่ามันไม่ใช่อย่างที่น้องคิดใช่ไหมเพคะท่านพี่
ไม่จริงนะ
นี่คือนางสุวิชา ต่อจากนี้นางจะมาเป็นพระชายาของข้า พวกเจ้าจงดูแลนางให้เหมือนกับที่ภักดีต่อข้า
เมื่อนางสุวิชชาทรงครรภ์จนถึงกำหนดคลอด นางสนมทั้ง7คนก็ออกอุบายให้พระไชยเชษฐ์เข้าไปในป่า ฝ่ายนางสุวิชชาคลอดลูกเป็นพระกุมาร นางสนมก็นำพระกุมารไปฝังในป่า
พี่เพคะ นางสุวิชามันเป็นกาลาคีรีนะเพคะ
ใช่แล้วเพคะ คลอดลูกออกมาเป็นลีลาคุมะ สงสัยคงนำเรื่องเดือดร้อนมาสู่เมืองแน่เพคะ
ไม่เชื่อท่านพี่ดูนี่สิคะ
เจ้าไอตัวกาลากินีออกจากเมืองข้าไปซะ
ไม่ใช่นะเพคะท่านพี่ น้องถูกใส่ร้ายอย่าไปเชื่อคำของนางนะเพคะ
ไม่ไป
ไชยเชษฐ์มันทำลูกของข้าที่นี้หรือ เห็นทิ้วทำสิ่งประคองหูเบาออกมาซะแล้ว
ท่านพ่อเพคะ ความจริงลูกได้ทูลให้ท่านพ่อทราบไปหมดแล้ว เหตุใดท่านพ่อจึงใช้ความโกรธนำมาตัดสินปัญหาล่ะเพคะ
เจ้า ข้าจะให้อภัยไชยเชษฐ์ก็ได้เพราะเห็นแก่เจ้า
ท่านตา ข้าพาท่านพ่อมาขออภัยโทษ ข้าได้ฟังเรื่องทั้งหมดแล้ว และข้าจะมาขอรับโทษในความผิดที่มีต่อพระชายาของข้า
ข้าไม่ติดใจอะไรแล้ว แต่เจ้าต้องไปอธิบายแก่พระธิดาของข้าเอง
ขอบพระทัยยิ่งนัก
เย้ เย้ มาเล่นกันเถอะ เย้
ลูกเราโตขึ้นมากเลยนะ
เพคะท่านพี่ ท่านพี่มีเรื่องอัดอั้นอันใดก็พูดออกมาเถอะเพคะ
นางสุวิชา เราผิดไปแล้ว วันนี้เราจะมาขอให้เจ้ายกโทษให้เรา
น้องไม่เคยคิดโกรธท่านพี่หรอกเพคะ น้องดีใจที่รักของเรานั้นยังคงเหมือนเดิม
คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง
งั้นกูว่าอย่างหนึ่งก็คือเราถ่ายเป็นรูปไปเลยดีกว่าแล้วให้มันเห็นไข่เพราะว่าเดี๋ยวพอถึงจริงๆอ่ะมันต้องโฟกัส
ไม่ก็อะไรวะมันจะมีฉากที่แบบว่าเรากำลังถ่ายรูปอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ข้าขอบคุณท่านฤาษีมากเจ้าค่ะที่ให้ข้ากับองค์หญิงได้มีที่พัก
แป๊บนึงเอาต้องนั่งใช่ปะ
ใช่ต้องนั่ง
งั้นเดี๋ยวเราถ่ายรูป
มึงสุดขึ้นว่ะ
ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าเธอไม่ไปไหนคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผม
ทำอะไร
ก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้อง
ขอบคุณท่านฤาษีมากนะคะ
เข้ามาคบแล้วก็จากไปผมน่ะโดนมาปล่อยเรื่องตกหลุมรัก
ข้าผิดหวังกับคำพูดของท่านยิ่งนัก ขอโทษ ข้าผิดหวังกับคำที่ท่าน ข้าผิดหวังกับคำที่ได้
ข้าพาท่านพ่อของข้ามาขออภัยโทษ
ไชยเชษฐ์มันทำกับลูกของข้าเช่นนี้หรือ เห็นผิวทำสิ่งของของบอสแล้ว
ท่านพ่อเพคะความจริงลูกได้ตัด ให้ท่านพ่อทราบไปหมดแล้ว เหตุใดท่านพ่อจึงใช้
ไชยเชษฐ์มาหูทู่ข้าที่นี้หรือ เห็นที่เขาทำศึกเขาเข้ากุบอซะแล้ว
ท่านพ่อเพคะ ความจริงลูกได้ตัดให้ท่านพ่อ
คงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง
ก็ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาและวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า
อยากลองอีกสักครั้ง
If you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่า
จะไม่ไปไหนก็คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง ก็คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาเป็นคุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง